แล้วก็ในเป็นส่วนของโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ มีคัดกรอง PUI 724 ราย ปราสาท 179 ก็เป็นภาคเหนือ ภาคใต้ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราครับ ต่อไปนะครับ รองลงมาก็คือบราซิล อินเดีย ฝรั่งเศส รัสเซีย สหราชอาณาจักร อิตาลี ตุรกี สเปน เยอรมันนะครับ ในระลอก รวมทั้งสองระลอกนะครับ จริงๆแล้วระลอกครั้งนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ครับ ครับก็ อันเล็กๆนะครับที่เห็นนะครับก็ เพิ่ม1รายนะครับ ขอสไลด์ถัดไปก่อนเลยนะครับ ถ้านับระลอกใหม่ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม สมุทรปราการ นราธิวาสอย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็ ขอ 869 รายนะครับ เพิ่มมา 559 รายนะครับ ส่วนใหญ่จะสัมพันธ์กับครั้งนี้ก็คือสัมพันธ์กับเขาเรียกว่าคลัสเตอร์สถานบริการ นะครับ ก็เลยมีการประกาศว่าให้ปิดสถานบริการ เนื่องจากครั้งนี้ ผู้ป่วยที่กระจายเยอะๆ108,300,000 กว่าราย แล้วก็มีเสียชีวิตเข้าใกล้ 3 ล้านรายแล้วครับ2ล้านป่วยยืนยันมากที่สุดคือสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ขณะเดียวกันก็เป็นประเทศที่ฉีดวัคซีนได้มากที่สุดนะครับ ของไทยดังที่กล่าวไปแล้วนะครับ ขอสไลด์ถัดไปเลยนะครับ ครับ สถานการณ์โควิดณวันที่ 9 เมษายนนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามียอดผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทุกวันนะครับจนกระทั่งมาถึงหลัก 559 ราย ผมขออนุญาตเล่า นิดหนึ่งก็คือว่าส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาตอนนี้ก็คือท่านจะเห็นว่าในวันนี้มี 16 รายนะครับ ผู้ป่วยยืนยันสะสมรวม 95 ราย รักษาหายแล้ว 70 ราย เสียชีวิตสะสม 2 รายนะครับ บางวันที่เยอะใกล้เคียงกับเหล่านี้ แต่ว่าส่วนหนึ่งเป็นจากการคัดกรองเชิงรุก เช่นในที่นราธิวาสที่เจอในคุก100 กว่าราย แต่ตอนนี้ก็หยุดตรวจแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าตรวจก็เจออีกนะครับว่าอันนี้เรียนตรงๆว่ามีในข้อกฎหมาย
ทหารเรือนะคะก็บอกว่าวันที่ 23 เนี่ยเดินทางเข้ามาจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ไปพักอยู่แถวหน้ามอ นะคะแล้วก็ได้ไปดู คอนเสิร์ตที่ตะวันแดงด้วยนะคะก็คือเป็นผู้ป่วยชายอายุ 25 ปีนะคะก็เข้านอนโรงพยาบาลเมื่อวันที่ 9 เมษายนนะคะด้วยวินิจฉัยก็คือติดเชื้อโควิดโดยที่ไม่มีอาการนะคะแล้วก็การรักษาก็คือยังไม่ได้ให้ยาตามความจำเป็นนะคะค่ะต่อไปเลยค่ะ ตัวนี้เป็นมาตรการ 5 สีนะคะซึ่งทางโรงพยาบาลกำหนดไว้ว่ากรณีเคสที่มีน้อยไปจนถึงเคสที่รุนแรงมากก็จะเป็นสีดำนะคะอย่างตอนนี้โรงพยาบาลสุรินทร์ก็ประกาศเป็นมาตรการสีเหลืองนะคะ ต่อเลยค่ะคุณ ขยายได้ไหมคะตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครเข้าข่ายสงสัยในช่วงเทศกาลโรงพยาบาลก็เปิดนะคะ8 โมงถึง 9 ถึงเที่ยงสามารถไปขอตรวจโควิดได้เลยนะคะ หรือถ้าจำเป็นจริงก็แค่1 คนนะคะปิดไม่ให้คนภายนอกเข้ามานะคะแล้วก็เคสที่อยู่ถ้าสมมติว่าไม่รุนแรงก็